สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิวมิ่งกมลจันทร์คำค่ะ
มีนดฤดีบุญสมค่ะ พวกเราทั้งสองคนเป็นนักศึกษาฝึกฝึกงานจากวิทยาลัยเทคนิคพะเยาค่ะ จะเห็นได้ว่าข้างหลังนี้จะเป็นขบวนของกลุ่มสตรีนะคะ เนื่องวันนี้เขามารวมตัวกันเนื่องในเป็นวันสตรีสากลแห่งชาติค่ะ
ค่ะ และที่เห็นนะคะก็คือกาดวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เป็นงานเปิดกาดวัฒนธรรมนะคะ ไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้นะคะ ด้วยกาดวัฒนธรรมค่ะ คือที่นี่นะคะจะเป็นแหล่งรวมของชาวอำเภอแม่ใจนะคะ คือที่นี่จะมีทั้งสินค้าโอท็อปนะคะ พืชผลทางการเกษตร และอาหารการกินมากมายเลยค่ะ มินพร้อมหรือยังคะ
ค่ะค่ะ เราไปดูกันเถอะว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ กรมการพัฒนาชุมชนได้สนองนโยบายของรัฐบาลในการสร้างรายได้แก่ประชาชน โดยดำเนินงานโครงการตลาดนัดชุมชน ไทยช่วยไทย คนไทยยิ้มได้ ซึ่งเป็นกิจกรรมให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและผู้บริโภคได้มาพบกันในสถานที่ที่กำหนด มีระยะเวลาจัดเป็นประจำ จำหน่ายสินค้าที่จำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์โอท็อปและสินค้าชุมชนที่ประชาชนนำมาจำหน่ายเองในราคายุติธรรม องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ แปด มีนาของทุกปี เป็นวันสตรีสากลเพื่อรำลึกถึงการต่อสู้คุ้มครองพิทักษ์สิทธิสตรี ให้ได้มาซึ่งความเสมอภาค ความยุติธรรม และสันติภาพ และกรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนาสตรีมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลามากกว่า ห้าสิบ ปี เพื่อส่งเสริมให้สตรีรู้จักการพัฒนาตนเอง มีภาวะความเป็นผู้นำและส่งเสริมให้สตรีได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม เศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง โดยสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันจัดงานวันกาดวัฒนธรรมครับผมแล้วก็เป็นวันสตรีสากลด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นการจัดงานที่ดูแล้วมีประสิทธิภาพนะครับ สามารถเอาผู้ผลิต ชาวบ้านที่ผลิตสินค้าไม่ว่าเป็นสินค้าทางการเกษตร สินค้าโอท็อปนะครับ มาทำเป็นตลาดค้าขายให้กับผู้ที่จะมาซื้อผู้บริโภคนะครับ เอาผู้ผลิตกับผู้บริโภคมาเจอกันทำให้เกิดตลาดขึ้นทำให้ชาวบ้านมีรายได้นำเงินไปเลี้ยงครอบครัวไปดำรงอาชีพได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีน่าชกช่องน่ายกย่องน่าชมเชย ควรจะได้จัดให้มีอย่างนี้เป็นประจำเพื่อทำให้เศรษฐกิจของอำเภอแม่ใจนะครับ ฟื้นฟูขึ้นดีขึ้น ซึ่งก็จะเกิดต่อความสงบสุขของชาวบ้านของประชาชนต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ในการจัดงานครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประกอบอาชีพทางการเกษตร และผู้ประกอบการโอท็อปได้มีสถานที่จำหน่ายสินค้าที่แน่นอน และมีระยะเวลาที่ต่อเนื่อง สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่เป็นธรรม มีรายได้เพิ่มขึ้น สอง เพื่อแสดงถึงพลังของสตรี เนื่องในวันสตรีสากล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเทิดไท้พระเกียรติ และแสดงออกถึงความจงรักภักดี แด่พระ แด่รัชกาลที่สิบ
สำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับเป็นการจัดงาน โอท็อป ตลาดนัด ไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้และเราจัดงานพร้อมกับการจัดงานวันสตรีสากลของอำเภอแม่ใจโดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากเครือข่ายคณะกรรมการพัฒนาสตรีทั้งจังหวัดและอำเภอนะครับมาร่วมในกิจกรรมนี้รวมทั้งมีการแสดงสินค้า โอท็อป จากหลายๆอำเภอมาร่วมในกิจกรรมวันนี้นะครับในส่วนของอำเภอแม่ใจเราก็มีทั้งสินค้าที่เป็นสินค้า โอท็อป และสินค้าที่เป็นสัมมาชีพนะครับของแต่ละหมู่บ้านนะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราต้องการที่จะเสริมสร้างให้มีการส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจฐานรากนะครับของประชาชนในพื้นที่ให้มีความเข้มแข็งและเพื่อที่จะ รับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเปลี่ยนไปนะครับซึ่งจะต้อง มีการตื่นตัวในราชการต่างๆจะต้องมีการสนับสนุนให้มีการกิจกรรมทางด้านการตลาดซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับซึ่งเป็นปัญหาของชาวบ้านในการส่งเสริมอาชีพต่างๆนะครับวันนี้นะครับการจัดตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ก็เป็นถือเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่จะส่งเสริมให้ชาวบ้านนะครับที่ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ในด้านอาชีพได้มีตลาดได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่าตลาดนัด กาดวัฒนธรรมแม่ใจแห่งนี้นะครับเราจัดทุกวันพฤหัสบดีนะครับมีทั้งสินค้า โอท็อป และก็สินค้าที่เป็นของชาวบ้านนะครับมาจำหน่ายและสินค้าทั่วไปนะครับเพื่อให้ผู้ที่สนใจนะครับมาจับจ่ายซื้อของนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับยังเป็นตลาดที่เราส่งเสริมทางด้านวัฒนธรรมนะครับ เป็นกิจกรรมที่เราต้องการที่จะฟื้นฟูวัฒนธรรมของอำเภอแม่ใจซึ่งมีอยู่หลากหลายนะครับให้ประชาชนได้รับรู้และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในอีกทางหนึ่งด้วยครับ
วันนี้เด้อเจ้า วันนี้เราอยู่ในงานเอ่อการเอ่อการมอบข้าวแลงของอำเภอแม่ใจเด้อเจ้า วันนี้เราพิเศษที่สุดก็คือเขาจะมีเครือข่าย เครือข่ายต่างจังหวัดมารวมตัวเด้อเจ้าวันนี้ หลังจากปกติทุกงานเขาจะมีแต่การมอบข้าวแลงของแม่ใจอย่างเดียวแต่อัน วันนี้มีโอกาสดีก็เลยเป็นวันสตรีสากลตัวก็เลยชวน เอ่อโอท็อปพรรคพวกมารวมงานวันนี้ตัวนะเจ้า
ขณะนี้อยู่ที่กาดวัฒนธรรมแม่ใจค่ะ ตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทย คนไทยยิ้มได้นะคะ วันนี้นะคะนอกจากเราจะมีกาดวัฒนธรรมเหมือนทุกวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ เรายังมีการจัด งาน โอ ท็อป นะคะ ในส่วนของอำเภอแม่ใจค่ะ ก็จะมี โอ ท็อป ทั้ง หก ตำบลนะคะ มาร่วมออกบูธ รวมทั้งมีกลุ่มสัมมาชีพชุมชนนะคะ มาร่วมออกบูธอีกทั้ง หก ตำบลนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมี โอ ท็อป ในส่วนของอำเภอต่างๆ มาในนามของจังหวัดพะเยาอีก ยี่สิบ บูธนะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ให้มาเที่ยวชมกาดวัฒนธรรมอำเภอแม่ใจนะคะ ซึ่งเราจะมีทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มนะคะ แล้วในงานก็มีลานกิจกรรมขันโตกนะคะ สามารถซื้ออาหารมานั่งทานได้ แล้วก็บนเวทีจะมีกิจกรรมด้านวัฒนธรรมตลอดงานนะคะ
สวัสดีครับผมนายสุขสันต์ศิริวงศ์ กลุ่มโอท็อปของอำเภอแม่ใจ ผลิตภัณฑ์จะเป็น ชื่อกลุ่มสุขสันต์เซรามิกแฮนด์เมดครับผลิตภัณฑ์จะเป็นสินค้าประเภท tableware เป็นเซรามิกแฮนด์เมดปั้นด้วยมือ ส่วนมากจะเป็น สินค้าปั้นแบบแฮนด์เมดลูกค้าสามารถปั้นตามแบบ ที่ที่สั่งได้นะครับคือ
เจ้า สวัสดีเจ้า เจ้าชื่อนางรวีวรรณธนเพชรนะเจ้า เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรวีวรรณกล้วยกรอบนะเจ้า ซึ่งเขาได้ ผลิตกล้วยกรอบที่เน้นในเรื่องของคุณภาพนะเจ้า กล้วยกรอบของเขาจะมี รสหวานและก็รสเค็มนะเจ้า อันนี้คือรสหวานนะเจ้า อันนี้ของเขาจะได้มาตรฐาน อย.นะเจ้าผ่านมาตรฐานมผช.แล้วก็ เป็นสินค้าเด่นของอำเภอแม่ใจนะเจ้าว่าถ้าใครมาแม่ใจเราก็จะต้องนึกถึงกล้วยกรอบรวีวรรณนะเจ้า
ครับก็ขอสวัสดีครับ ผมนายสุมคำมีครับ อยู่หมู่บ้านหมู่แปดตำบลเจริญราษฎร์ อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับเป็นสัมมาชีพ รุ่นที่สิบหก ของอำเภอแม่ใจ ที่ไปได้เข้าอบรมที่จังหวัดลำปางเป็นรุ่นที่สิบหก แต่ตอนนี้ก็ได้ปลูกผัก ไฮโดรโปนิก ขึ้นที่หมู่บ้านหมู่แปดตำบลเจริญราษฎร์อำเภอแม่ใจ แต่เดี๋ยวนี้ผักไฮโดรโปนิก คือก่อนปลูกนั้นก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เคมีนะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์
พอดีได้มาจะตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตข้าวแตน น้ำแตงโมแม่บ้านรวมใจเจ้า ไอจากที่เฮารวมกลุ่มสมาชิกกันตอนแรกๆนี่เฮาก็จะ จะรวมกลุ่มกันลงคือการลงหุ้นนะเจ้าจะมีหุ้นคนละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ข้าวสารคนละห้าลิตรนะฮะเอาก็จะทำกันไอ เป็นกลุ่มแต่ทุกวันนี้เขาก็ผลิตภัณฑ์ของเขาก็ จะมีหลากหลายนะเจ้าจะมีแรกๆมีข้าวแตนน้ำแตงโมต่อมา ต่อมาก็จะมีทองม้วนกะทิสดนะเจ้า
เป็นไงบ้างคะทุกคน วันนี้พี่บิวไปเจออะไรมาบ้างคะในงาน
ก็เจอหลากหลาย มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะเลยค่ะ มีทั้งอาหารการกินนะคะ และของดีของอำเภอแม่ใจนะคะ สินค้าโอท็อปมากมายเลยค่ะ และบนเวทีนะคะยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะ ของชาวเหนือด้วยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะ และอย่าลืมกันนะคะ เรามีนัดกันทุกวันพฤหัส ที่นี่จะมีสินค้า โอท็อป ในตลาดนัด คนไทยช่วยไทย คนไทยยิ้มได้ ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ